หมงย้อนกลับมาคาลิด ทำชิ่ง คาลิดถึงเส้นหลังแล้วหักกลับไปลูกนี้โอ้โหแปะโล่งๆเลยครับ3 นาที 20 วินาทีในพิเรียดแรกนะครับ ยิงสวนลูกนี้เรียบร้อยครับและทีจีปนครับโอ้โห จังหวะที่โดนบุกอยู่ครับตีเสมอกับทีมไทยครับและเป็นประตูที่3ของเจ้าตัวด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้ต้องบอกว่าเป็น ความชาญฉลาดและมันสมองกันยอดเยี่ยมและความเก๋านะครับเอา3อันนี้มัดรวมกันมาที่
สุริยาลองยิงไกลลงเรียบร้อยนะครับโอ้โห2-1ครับยิงอีกแล้วครับ
ซ้อมท่ามาอีกแล้วครับโอ้โหก่อนนี้มีท่าเต้นจุกกลู
มาเจ ดิดกลับมา วลิตมองด้านในกระดกลูกนี้มงตั้งได้แล้วมงอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอเป็น2-2ครับ โอ้ทีมไทยลูกนี้ประกบพลาดนะครับมาเจสครับตีเสมอกับ Saudi Arabia สุริยาเอ้าขึ้นมาเองครับไม่สนแล้วไปแล้ว โอ้ไปไกลๆก่อนครับ
นี่ครับแหมทีมไทยอาจจะต้องแก้เรื่อง บังบอลให้ผู้รักษาประตูแล้วนี้ล้มฟาวอยู่แต่ว่าซาอุเล่น ยังไงครับเป็นประตูไหมแม่นี่ครับไทยเสียสมาธินะครับ คือเขาก็ไม่เกี่ยวหรอกครับใครเจ็บใครฟาวลูกออกเขาเล่นต่อเลยนะครับ ก็ต้องรวบรวมสมาธิให้ดีนะครับก็เวลายังพอมีแล้วลูกนี้ผ่านเองอ้าวได้ครับแม่นี่จะโทษใครก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าของเราเข้าบอลแบบแฟร์ๆครับพอจิ้มไปพลาดเองครับฮัสซัน
เอ้า โอ้
จิ้มเข้าไป
ต้องชมครับ ต้องชมรัฐพงษ์นาดีเลยครับเขาจ้องอยู่แล้วนะครับจังหวะที่
ให้ยิงเบิร์ดไปครับ
สุริยานี่ขอเสียงเชียร์จากแฟนๆครับไปช่วยกดดันหน่อย อันฮามามี่ครับโอ้ถอยไกลเลยวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โห ไม่เหลือครับ Saudi Arabia นำอีกครั้งเป็น4-3
นี่ครับแหมมันไปเสียฟาวระยะมันตรงกลางสนามเลยนะครับ โอ้ก็ต้องไปประท้วงโวยกันเพราะว่ามันระยะอย่างเงี้ยมันยิงไม่ยากเท่าไหร่ครับฟุตบอลชายหาด อย่าซัดให้เหินเท่านั้นเอง